สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดถึงเก้าค่ะ ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก โดยข้อนี้ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราทั้งหลาย คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร คำว่ารักในพระคัมภีร์ที่ยกมานี้คือรักแบบใด เราทุกคนทราบแล้วว่าในภาษากรีกแบ่งระดับความรักออกเป็นสี่ระดับ และพระเจ้าทรงประสงค์ให้เรารักในระดับสูงสุดคือไม่มีเงื่อนไข ยอห์นได้ขยายความรักว่ารักเช่นที่พระเจ้าทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลกนี้เพื่อชำระเราทุกคน พูดง่ายๆคือให้มาตายและรับโทษบาปแทนเราทุกคน หากใครที่ไม่รักเช่นที่ยกมานี้ก็ไม่รู้จักกับพระเจ้า แสดงว่าใครที่ไม่มีรักระดับนี้คนนั้นไม่รู้จัก เมื่อไม่รู้จักก็ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกันจริงหรือไม่ เรื่องนี้อาจยากสำหรับเราหลายคน ข้าพเจ้าคิดถึงอับราฮัมที่พาอิสอัคเดินทางไปเพื่อเตรียมจะถวายอิสอัคนั้น บริบทที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมทำให้เราแต่ละคนต้องทบทวนตนเองว่าเรารักแบบอับราฮัมได้หรือไม่ คนแก่มากอายุเป็นร้อยไม่เคยมีลูก พอมีลูกก็มาถูกสั่งให้ไปถวายพระเจ้า อับราฮัมจะต้องเชื่อขนาดไหนจึงจะทำเช่นนั้นได้ เราทำได้หรือไม่ ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ไม่รัก เราก็ไม่รู้จักพระเจ้าใช่หรือไม่ ข้าพเจ้าคิดว่าเรารู้จัก แต่เรายังไม่ยิ่งใหญ่หรือเทียบเท่าพระเจ้าได้มากกว่า เรื่องราวบางอย่างมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงกระทำได้ เราไม่สามารถกระทำได้เช่นที่พระเจ้าหรือพระเยซูทำ นี่จึงเป็นมุมมองที่ข้าพเจ้าคิดว่าพระเจ้าทรงทราบความสามารถในการจะรักในระดับที่พระองค์ประสงค์เสมอ ขอเพียงเรายอมรับว่าเราเองทำไม่ได้ เราไม่ใช่พระเจ้า เราต้องพึ่งพาพระเจ้า นี่จึงเป็นสาระที่พระเจ้าประสงค์ในชีวิตของเรามากกว่าการที่จะทำเช่นที่พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงกระทำได้ จริงหรือไม่ เรายอมรับหรือไม่ว่าเราไม่สามารถรักในระดับที่พระเจ้ากระทำ เราจำเป็นต้องรับพระคุณและความรักจากพระเจ้ามาเพิ่มพูนในตัวเรา เพื่อเราจะรู้ว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ยิ่งใหญ่และกระทำได้ ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเรารู้จักพระเจ้าดีพอ แต่เรายังต้องการรู้จักพระเจ้าอยู่ตลอดไป จนกว่าจะได้เวลาที่สมควรที่ผ่านการรับรองจากพระเจ้าแล้วนั่นเอง ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน